สวัสดียามบ่ายที่บ้านสวนลุงติ่งครับ วันนี้ลองกองต้องสอยที่สูงๆแล้วนะครับ ก็เลยต้องขอแรงน้องที่อยู่ใกล้ๆบ้านมาช่วยสักนิดนึงนะครับ เพราะเขาน้ำหนักเบาๆตัวเล็กๆนะฮะ กิ่งลองกองเนี่ยเขาค่อนข้างจะแบบบอบบางนะ ผมตัวใหญ่ๆนะขึ้นไปมีโอกาสหักแล้วก็ตกลงมาสูงเลยนะฮะ ต้องให้น้องเขาที่แบบปีนต้นไม้เก่งๆนะ แล้วเราก็จะใช้ถังน้ำนะครับผูกเชือก ผูกเชือกแล้วก็ให้เขาตัดตัดตัดแล้วก็พอเต็มหรือครึ่งนึงอะไรเงี้ย ก็หย่อนลงมานะครับ แล้วผมก็รับอยู่ข้างล่างนะ ช่วยๆกันนะครับ จะมีร่วงไปบ้างเพราะว่าลองกองเนี่ยเขาจะแน่นทั้งช่อเลยนะครับ แน่นไปถึงโคนที่ติดอยู่กับกิ่งเลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องบิดลูกที่อยู่ติดออกเพื่อจะได้ใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้ตัดออกมาได้นะครับ วันนี้กว่าจะได้มาดูนะฮะ สูงปี๊ดเลย เห็นไหมฮะ นี่บันไดนะครับ แล้วก็มองขึ้นไปอีกประมาณสัก เกินกว่าเท่าตัวนะครับ ถึงจะได้นะครับ ประมาณสามเท่าของบันไดที่ยาวที่สุดนะครับ เนี่ยอยู่ตรงปลายยอดเลยเห็นไหมฮะ นั่นนะ ก็เป็นกำลังใจให้เขาอยู่ข้างล่างนะครับ ขึ้นไปน่าจะหักนะ แต่เขาตัวเบากว่าผมเยอะนะ ขึ้นไปแล้วก็หย่อนผมก็รอรับแล้วก็ คอยอยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆที่อยากทานลองกองอินทรีย์ช่วงนี้ที่ออกมานะครับ ก็บอกได้นะ เดี๋ยวก็จะส่งให้วันนี้ก็เมื่อช่วงเช้าก็ออกไปส่งแล้ว กลับมาบ่ายก็เลยมาเก็บเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เมื่อวานส่งไปหมดเลยนะ วันนี้ใครอยากได้ก็บอกนะครับ แล้วก็เราจะส่งก่อนเที่ยงทุกวันนะ เพราะว่าจะได้ทันรอบถ้าเป็นกทมหรืออะไรที่ไม่ได้ข้ามภาคเนี่ยก็วันเดียวก็ถึงแล้วนะครับผม สนใจก็บอกนะ อร่อยปลอดภัยทุกคำนะครับ ลองกองบ้านสวนลุงติ่งพัทลุง สวัสดีครับ